สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งของภาคเหนือเพื่อนในชนบทของจังหวัดพะเยาเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนวันนี้เนาะ ฝนยังไม่ตกเพื่อน ยังไม่ตก <laughs> มาลงคลิป Wi-Fi ที่บ้านไม่มีเลย ก็เลยออกมาข้างนอกเพื่อนตรงนี้เป็นศาลา หมู่บ้าน บรรยากาศริมทางเนาะ บรรยากาศริมทางเพื่อน มองเห็นหรือเปล่าเนาะนี่ แสงย้อนแสงเนาะ ต้องเดินหลบแดดนิดนึงก่อน อยู่รอบๆทาง เดินไปไหนหมดเนาะ <laughs> อากาศค่อนข้างร้อนนะเพื่อน มาตอนกลางวันเนาะ ก็เลยร้อนนิดนึง มีคนอยู่หรือเปล่าข้างใน น่าจะอยู่เนาะ ทำการกำนันตำบลหนองม่วง จังหวัดพะเยา โอ้ ตำบล วัง ตำบลสันป่าม่วง อ๋อ จังหวัดพะเยา ตรงนี้จะมีสัญญาณ Wi-Fi อยู่เพื่อน โอ้ แถวนี้สัญญาณไม่ค่อยมีเนาะ ก็เลยต้องเดินนิดนึง สวัสดีสิบเจ็ดท่านเนาะที่ยังอยู่ด้วยกัน อยู่กับช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะวันนี้ก็อยู่ทางภาคเหนือเนาะมาทำธุระ ก็เลยเก็บบรรยากาศนิดหนึ่งเนาะ บ้านแถวนี้เขาก็จะเป็นบ้าน ครึ่งปูนครึ่งไม้ส่วนมากก็จะเป็นห้องน้ำก็จะอยู่ชั้นบนเพื่อส่วนมาก แถวนี้เนาะ ถ้าเป็นบ้านแบบโบราณนิดหนึ่ง สมัย ก่อนยังมีอยู่ให้ดูเยอะเลย ก็จะเป็นบ้านสองชั้นแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นปูน อีกครึ่งซีกก็จะเป็นไม้ส่วนใหญ่เนาะ ห้องน้ำจะอยู่ข้างบนส่วนใหญ่ ที่เราสังเกตเห็นเนาะ อืม ไม่ใช่ครึ่งครึ่งท่อนล่างเป็นปูนครึ่งต้นไม้เป็นเป็นบนไม่ใช่เพื่อน ครึ่งซีกเลยจะเป็นครึ่งซีกเลยก็จะเป็นปูนครึ่งซีกจะเป็นไม้ บันไดก็จะเป็นบันไดที่สูงขึ้นไปเลยเพื่อน ถ้าคนเดินไม่ระวังอาจจะพลัดตกลงมาได้ มาครั้งแรกเราก็ มาครั้งแรกเราก็ยังปรับตัวไม่ได้ พอมา วันที่สองที่สามก็เริ่มรู้แล้ว ขายบ้านโอ้ใครนอกขายบ้านนี่ บ้านหลังใหญ่โตเลย ติดป้ายประกาศขาย โอ้โห เจ้าของไปอยู่ที่ไหนเนาะนี่ ประกาศขายบ้านเลยเหรอ โอ้โหบ้านมีตั้งหลายหลังข้างใน น่าจะไม่มีคนอยู่น่าจะถูกยึดหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ เสียงเบานิดหนึ่งเดินเพื่อนเดินในหมู่บ้านคนอื่นก็เขาอาจจะสงสัยว่าเดินทำไมเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่อื่นเนาะเรามา มาบ้านญาติ ก็เลยมา บ้านญาติก็เลยมาเก็บบรรยากาศนิดนึง มาธุระเนาะโอ้ลำไยร่วงเต็มไปหมดเลย ลำไยร่วงเพื่อน ร่วงตามพื้นเจ้าของไม่กินเพื่อนเพราะว่ามันเยอะเนาะนี่ ต้นใหญ่เลย เป็นหมู่บ้านตามชนบทเนาะ เป็นแบบนี้ นี่ ผมก็ งงเนาะ มาทีแรก เอ๊ะทำไมเขาชอบ สัญญาณถึงหรือเปล่าเนาะตรงนี้ ไปดูแป๊บหนึ่ง ถึงอยู่ สัญญาณหลุด สัญญาณหลุด สัญญาณน่าจะหลุด เดี๋ยวกลับไปคืนอีกรอบหนึ่ง โอ้ยขอหลบแดดตรงนี้หน่อยเด้อ มีที่หลบแดดเลย แดดร้อนมากกว่านี้เพื่อน หาที่หลบแดดแป๊บนึง นี่ ก็จะเป็น มีทั้งบ้านใหม่บ้านเก่าเพื่อนบ้านโบราณก็มีในชนบทของภาคเหนือเนาะ บรรยากาศ ช่วงเช้าๆแดดร้อนวันนี้ ฝนไม่ตกเพื่อน น่าจะตกในตัวเมืองแต่แถวตรงนี้ยังไม่ตกเลย สองวันแล้วยังไม่ตกเนาะ ต้นไม้เยอะมากหมู่บ้านนี้ มองไปก็จะเห็นแต่ต้นไม้เพื่อน ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจาก ภูเขาเนาะ ภูเขาสูงมากเลย ดินแถวนี้ก็จะปลูกต้นไม้ง่ายเพื่อน ก็จะปลูกง่ายมากเพราะว่าจะเป็นดินภูเขา เป็นดินแบบ เป็นป่าเพื่อนขึ้นมาขึ้นง่ายมากเลยต้นไม้นี่ สังเกตใบก็จะเขียวมาก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็จะเขียว ปลูกยังไงก็ขึ้นเนาะพวกผลไม้นี่ปลูกง่ายทุเรียนก็ปลูกได้ลำไย ปลูกง่ายมากกล้วยก็จะสวยมากเลยใบเขียวเขียว ก็จะเป็นดินภูเขาอยู่ใกล้กับภูเขาเนาะ โอ้ เก้านาทีเพื่อนหายไปแล้ว สัญญาณชัดหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่า ต้นลำไยสูงสูง มองไปเห็น ต้นลำไยสูงมากเลยเพื่อน นี่ ลูกเต็มต้นเลยแต่เจ้าของเบื่อแล้วมั้งนี่เยอะเยอะเกินไปไม่กินเลยปล่อยให้ร่วงทิ้งนี่ยังมีลูกอยู่เต็มต้นเลย ต้นใหญ่มากเลย ที่นี่ก็จะปลูกต้นไม้ง่าย ที่นี่เป็นชาวนาเพื่อนชาวบ้านเป็นชาวนาเหมือนกันเนาะเห็นยุ้งข้าวสังเกตดู เห็นเป็นยุ้งฉางโบราณเนาะเนี่ย ถนนลาดยาง ถนนคอนกรีต ทุกซอกทุกซอยเพื่อน ตรงนี้เนาะ ถึงจะอยู่ไกลตัวเมืองแต่ก็ถนนและบ้านเรือนของชาวบ้าน เจริญขึ้นเรื่อยๆ การหลุด โอ้ชาวบ้านก็จะคิดว่าเราเดินทำไมเนาะนี่ <laughs> อีกสี่นาทีเพื่อนอีกสี่นาทีจะไลฟ์แค่สิบห้านาทีเพราะว่า เดี๋ยว คนก็จะงงว่าเราเดินมาจากไหน <laughs> อาจจะไม่รู้จักเนาะ แต่อยากเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ชมได้มากที่สุดเนาะ เท่าที่จะเก็บบรรยากาศได้ สวยเนาะ บรรยากาศดีมากเลยเพื่อน วิวสวยมากเลยแถวนี้ ครับ โอ้รวงเยอะมากเลย บรรยากาศ วันนี้ร้อนจริงๆเนาะ เดินหาแต่ร่มอย่างเดียวเลย เดินหาร่มไม้อย่างเดียว ขอหลบแดดตรงนี้หน่อยเนอะ ขอหลบแดดตรงนี้นิดนึง โอ้ ลูกใหญ่จัง อีกสองนาทีเพื่อน อีกสองนาทีเราก็จะลงก่อนเนาะ บรรยากาศโดยรอบเนาะ นี่เพื่อน บรรยากาศรอบๆเนาะ เก็บบรรยากาศนิดนึง อันนี้ออกมาละลงคลิปก็เลย ตรงศาลากลางหมู่บ้านก็เลยเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนิดหนึ่งด้วย ชนบทภาคเหนือเนาะ นานๆก็จะได้มานี่มาครั้งแรกก็เลย อยากเดินดูบรรยากาศนิดนึงก่อน เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดินเพื่อนเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปเนาะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ ขอตัวลงไลฟ์ก่อนครับบ๊ายบายครับ